สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยสูตรแยกสี่นอยวันที่สิบเก้าเดือนแปด สองห้าหกห้ากับแอดจอยพารวยจ้า สำหรับผลสรุปหวยฮานอยของวันที่สิบแปด ฮานอยวันที่สิบแปดเนาะจ้าอันนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ามื้อนี้แนวทางได้หลุดไปเนาะจ้าสำหรับฮานอยวันที่สิบแปดเนาะจ้าโอ้โหมาแบบสลับหน่วยกันเลยทีเดียวเนาะจ้าเอาจอยกะต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆจ้ามื้อนี้แนวทางฮานอยวันที่สิบแปดหลุดไปเนาะจ้า สำหรับวันที่สิบเก้าเนาะจ้าก็ฝากพี่พี เอฟ ซี ตามต่ออีกเนาะจ้าเอาเขา งวดก่อนกะที่ผ่านมากับเขากันไปแบบเต็มๆแล้วเนาะจ้าหลุดวันที่สิบแปดมือเดียวเนาะจ้า สำหรับวันที่สิบเก้าก็ฝากพี่พี เอฟ ซี รับชมแล้วก็ให้กำลังใจแอดจอยด้วยเนาะจ้าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีเขามีหลุดผิดพลาดหมดในแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆจ้า สำหรับวันที่สิบเก้าเนาะจ้าวันนี้จอยจะให้เด่นอยู่ที่ เฉพาะกิจเจ็ดหกลูดจ้า เจ็ดมีเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เขามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้า เพื่อสิได้เป็นกำลังใจกับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆจ้าผิดพลาดหมดไลค์แอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพีพี เอฟ ซี หลายๆจ้า หกหนึ่ง หกสาม สำหรับน้อยพิเศษจะห้าสี่ลูด ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งจ้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่หนึ่ง สำหรับน้อยปกติจะแปดเจ็ดลูด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง มือนี้เจ็ดชนเนาะจ้า เจ็ดสาม เจ็ดห้า สำหรับ วี พี สี่สามลูดจ้า สี่ส้นจ้ามือนี่สี่ส้นเจ็ดส้นจ้า สายเบิ้ลเนาะจ้าทามักเบิ้ลสามเจ็ดเจ็ดเนาะจ้าเจ็ดเจ็ดสี่สี่ค่ะนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า แต่ว่าเบิ้ลนี่บ่มาโดดแล้วเนาะจ้าเนาะพี่พีซีจ้าสำหรับเบิ้ลเนาะจ้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด อ้าวสามแปดเกณฑ์แปดสามเอาแปดสามสามแปดเนาะจ้าโอ้ ตัวเด่นตัวเน้นจ้า เจ็ดเก้าเฉพาะกิจ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองหกหนึ่งหกสาม หกแปด ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้า สี่หนึ่งสี่เก้า สี่หก แปดศูนย์แปดสอง แปดสาม เจ็ดสามเจ็ดห้า เจ็ดสอง สี่หกจ้า สี่เจ็ด สี่แปด แปดสามสามแปด สามเจ็ด สามหนึ่ง สำหรับฮานอยมือนี่กับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบกะปล่อยผ่านได้เนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้าพี่น้องจ้าอะฝากเป็นกำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้าเมื่อใดหลุดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะจ้าสำหรับฮานอยมื้อนี้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าจอยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า